แฟนคลับติดตามตลอด
เอาที่แล้ว
พระเอกพระเอกนนท์พระเอกนนท์
เออได้เอิ้นบ้าน
ปาโถอันนี้พระเอกนนท์ครับ
เสียงดีค่ะนะคะแฟนคลับ
หล่อมากเลยหล่อมาก
ก็ถ่ายแล้วเนี่ย เข้าไปเนี่ยเข้าไปแม่หนู เอาไปเข้าไปรถ ไปรถเข้าไปรถ
นายบ้านนาก็
โอ้ถ่ายไปเลยเออโอ้เจอกับพระเอกนนท์หน่อย ยกมือถามก็โอเค
หลาไปอีกรถ
อืม
ท้ายหลายดีใจเอิ้นมาเทียเดียวได้เลยแน่นอนเลยเออเอิ้นมาเทียเดียวไป เอฟซี ได้
แม่ แม่เพราะว่าถ่ายแล้วเขาถ่าย อันนั้นมันมืดไงหนูถ่าย
อยู่แถวนี้จะไปใกล้ต้นไม้เด้อแห้งแตนมันหลาย แตนหลายครับ
โอ้ยตัดใช่ปะ
ฮะ
โอ้ยไม่
เลาะแม่นเลาะเลาะพวกนั้นมีแตนเหมือนเด้อเนี่ยจะไปกองไม้เด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็เลยมาดูกัน
พากันอยู่บ้านไหน
บ้านเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
โอ้เขื่อนอุบลรัตน์
บ้านโนนราศี
โอ้โนนราศีโนนราศี
ข้างในอีเดียตา
อ่าผมเคยรู้จักอยู่บ้านโนนราศี
ก็เบิ้งก็เบิ้งน้อย
โนน ศิลาราศีโนน
ชอบค่ะ
อืม มือก้อนเพิ่นไปไทยเอมี่อยู่เขื่อนอุบลรัตน์นั่นแหละ
อุบลรัตน์
มากแม่มากน้องลูกหญิงไหมคะ
โอ้น้องหญิง
บ้านโนนราศีบ้านโนนราศีเขื่อนอุบล
ไป ทุกที่หนูก็มีอ่ะนี่น้องลูกหญิงได้ไปจับมืออยู่ค่ะไป
เอฟซีน้องหญิงนะครับ
ค่ะ
มา
เอฟซีตัวจริง
ที่ไหนก็ไป
ค่ะ
ที่นั่น
ที่นั่น
เอฟซีน้องหญิง
ไป
มากันยกทีม
ขึ้นไปที่แล้ว
ก็ไปที่
ตามตลอดเที่ยงไก่เนาะ
รุ่นรุ่นว่าแต่
กินเขากินน้
พระพระเอกนนท์พระเอกนนท์
ำต้องกินข้าว
อ่า พระเอกนนท์
ใส่ชุดอันหมอลำคูกับอัน เออหมอลำไปทำเพชรแม่ ว่าจะนี่หลอกว่าเนี่ย
โอ้ยกันรอทุกคน
สุดเพชรสุดเพชร
น้องนุ่นอยู่ใส่ขึ้นขึ้นเหลียวเห็นตาดี
ยืนยกคนเราได้เห็น
เห็นใส่ย่างฉากไหม
ผมได้เอิ้นแสดง แม่นบ่แม่นดอก
ชื่อน้องนุ่นบ่ แม่น
โอ้ย ไปยืนอยู่หมองหมดแดงหมดแดงเลยกัดเลื่อยให้มัน
แต่นี่ก็มีค่ะ
โอ้ย มันปกติต้นไม้เนี่ยเขาพอเพิ่นตัดลงมามันเลยสะไปทั่ว
เท่าไหร่
มันชื่นกันนี่มัน
อ่าอ่า หมดสมไอ้ที่เพิ่นตัดลงจากต้นไม้นี่ไหมมันกระจาย
อันนี้มันต้นตีนเป็ดป่ะครับ
แม่นต้นตีนเป็ด
มันมีเอาน้ำบริการทำเยอะ
มีมีห้องน้ำก็จะเข้ามารถห้องน้ำอยู่แถวนี้มั้งจะเข้ามาเออโอเค อย่าไปใกล้ต้นไม้เพราะมันมีแตน ต้องต้องแจ้งไง เพราะฉะนั้นถ้าจะไป
เอิญเนี่ยเอิญเนี่ย
แตงเยอะค่ะแตงแตงไม่ใช่ค่ะ ลูกเขาบอกว่ามีแตนด้วย
มีแตนครับมีแตน
แม่นอยู่ต้นอันนี้ระวังดี
ต้นไอ้นี่ละไอ้ต้นเนี่ยเขาเอิ้นต้นนนซี่เนี่ย
เพราะว่าเป็นแตนนั่นนะคะแตนล่าง
แม่นบ่ มีทั้งแตนล่ามแตนบ่ล่ามก็มี
แม่ก็ว่านั่นน่ะใช่นะใช่เออแหละเขา
เห็นว่านี่เห็นว่ามันก้อนแล้วนี่
ไปไม่น่าใช่กับของแล้ว
เต็มเลยเห็นปะ
โอ๊ยก็พ่อละนะเอาเอาไม้เร็วๆเดี๋ยวคนจะด้านเหนือ
แม่แม่แม่อ่าเวทีเราประมาณเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ว่าว่าไหวไหมพ่อ
เวทีเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อ๋อ อ่าห้องน้ำมาแล้วนะครับ ห้องน้ำฝั่งทางโน้นมาเรียบร้อยแล้วห้องน้ำ
เพิ่นกติมาเดี๋ยวพ่อ พี่แม่
โอ้ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ มีการจองที่ จองที่ ใกล้หน้าเวที นะครับ บ่ย่านปวดข้อที่อยู่ใกล้ปะเนี่ย
อยากแต่บ่เห็น
ย่านแต่บ่เห็นปวดข้อนี่บ่ย่านเลยเนาะ มาจากบ้านไหนให้สัมภาษณ์เนี่ย
บ้านนี่ล่ะ
บ้านเนี่ย
อันนี้ก็มาจากกันวาน
อ๋อกันนวลว่าทีโอ้ไกลเติบเด้อ คือสิอยากอายกล้องไม่ต้องไปอยากอายดอก มันออกทั่วโลกคนเนี้ยเนี่ย <laughs> โอ้ย คือคือมียี่สีเด้ ผมสิว่าให้ฟังมีสีบางไหนวะ เขายกเราให้กินเนาะแค่ข้าแต่เคี่ยวหมากอยู่แค่บ่ โอ้ยแม่บ่เอาดอกมือหนึ่งคล้ายข้าหมากมือหนึ่งยายื่นไปจังซี่แม่ <laughs> แม่สีเนาะ โอ้ ยูทูบเบอร์หลายครับมื้อเนี่ย
กันนั่นล่ะได้อยู่
น้องอุ้งอิงอยู่ข้างหน้าเนี่ยได้จับมือเนี่ยนอน ช่วงน้องมาเซ็กเศร้าเนี่ย วิธีการจับบ่ยากเด้ เอาแบ่งร้อยปอนด์ให้จังซี่อีหลาอีหลามารับน้ำแม่จักร้อยเนี่ย อืมสิเนี่ย คือบางเทียเนี่ย บางเทียแค่บ่เห็นเนี่ยเพราะว่ามันไฟมันส่องตา
ไปต้องตา
ไฟส่องตาบ่เห็น เดี๋ยวบ่เห็นเนี่ย อุ้งอิงบ่เคยปฏิเสธ ยี่สิบบาทก็เอา
ไฟ
ครับ
ไฟส่องตาเพิ่นเพิ่นบ่เห็น
แมนไฟ
เพิ่นบ่ปฏิเสธหรอก
เอ่อไฟไฟมันซองครับเดี๋ยวบ่เห็น ของผมแต่ก่อนนี่ผมเห็นอุ้งอีอุ้งอีเอิ้นอยู่เสียมันมันเหลียวบ่เห็นเอาไฟซอง
ตอนเขาให้ตอนไหนไปตอนนั้นน่ะ
อืม
เพิ่นบ่ปฏิเสธเงินบาทหนึ่งเพิ่นก็เอา
เอาปล่อยยังเนาะ
เออ
อุ้งอีเนี่ยยังจะเป็นเขาเรียกว่า
เพิ่นเป็นตัวอย่างที่ดี
วายพร้อม เด็กน้อยก็วาย เออมาถ่ายรูปน้ำนี่ก็สิวายเมิดถึงเด็กน้อยผู้หลอกผู้ใหญ่วายเมิดนะครับ
ไปใจดีก็ได้ไปไปเบิ่งเบิดแต่ที่ก็เบิ่งดีจะว่าไปได้เชียงไม้
อืม
เชียงไม้ยังดีอยู่ มันก็ขึ้นที่โทรศัพท์นี่แหละ
<laughs>
ว่าเอาไงเอาไง ว่าแล้วรับเชียงไม้
เอฟ ซี ตัวยงมันขึ้นเองเพราะว่าเปิดเบื้องดู
ดูเปิดดูแล้วก็โพสต์บ่อย
อืมมันจะขึ้นเอง
บ่อย
พวกไอ้ไอ้ ไอ้ยูทูบเบอร์นี่เนาะต้นตำรับคือมาร์คซักเกอร์เบิร์ก อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา มันทั่วโลกเนี่ย เอารถออกแล้วจองที่จองที่ มาจองเด้อพี่น้องเด้อขยับมาจองได้ ขยับมาจองได้ บอกมันบุคคลมาท่านมา บ้านนี้เขาทำงาน ตัวสิเลิกงานแล้วก็ไทบ้านที่มาจากทั้งพี่เด้เนี่ย บ่ได้มาจากทั้งหน้าเด้ อืม เพราะบ้านอัดเลาะนี่เนาะเอาคำเขียนคูณ ม่วงหวานสะกุดที่อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ นี่แหละ บักตึกใหญ่ๆนี่แหละเทศบาล
เอื้อนนี่แม่ไปบ้านใด
มือขึ้นเหรือ
มื้ออื่นมื้ออื่น
มืออื่นไปบ้านเป็ดครับ บ้านเป็ด
บ้านเป็ดที่บ้านโน้นม่วงสันนิษฐานถามอยู่
ยังยังบ่ทันแน่นอนขึ้นยอดผู้จัดแต่ผู้จัดเขาล็อกไว้ที่บ้านเป็ดก่อนถ้าเกิดว่ามันเวทีสร้างบ่ได้หมองหันเขาอาจสิ ย้ายไปบ้านม่วงก็ได้บ้านม่วงก็ได้ว่าเนาะ
เพราะว่า